ถ้าคีบได้กี่ตัวผมแจกทุกตัว
เชี่ยเชี่ย โอ้ เฮ้ยจะหมดเวลาแล้วมีหน้า
เมื่อกี้มันยังไม่คีบสักนิดเลย นี่ทุกคนได้แน่ตัวนี้
เชี่ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองตัว
สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะครับกับช่อง Double B นะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้พวกเราจะมาคีบตุ๊กตาในงบ500 บาทนะครับจะได้กี่ตัวนะครับวันนี้เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับแล้วถ้าคีบได้กี่ตัวผมแจกทุกตัวแจกให้ทุกคนเลยที่ติดตามช่อง Double B นะครับเพียงแค่ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วอย่างหนึ่งก็คือกดกระดิ่งกิ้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 งวันนี้ผมจะไปคีบตุ๊กตากับน้องๆนะครับมีน้องโอ๊ตนะครับแล้วก็มีหน้านะครับวันนี้ก่อนอื่น500 บาทนะครับเดี๋ยวไปแลกเหรียญกันเลย
ค่อยไปตัดออก
นี่นะครับนี่500 บาทนะทุกคน จะหยอดแล้วนะทุกคน จัดไปโอ้ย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 
อยากที่ว่า
ผมหยอดแล้วไม่ลงไม่ลงนะ ทุกคนเหรียญไม่ลง
Error เลยอ่ะ
ทุกคน เครื่อง error นะครับแบงค์500ของ Double B นะครับ แต่ละพี่ ขอบคุณครับ โอ้ได้ครบแล้วนะครับทุกคน550 เหรียญต้องได้ ครบทุกเหรียญนะครับทุกคนเดี๋ยวไป
ตอนนี้นะครับโอ๊ตกับพี่บิวนะครับก็จะมาแข่งกันนะครับโดยมีเหรียญแค่10เหรียญนะครับลองดูนะครับระหว่างโอ๊ตกับพี่บิวเนี่ยใครจะคีบได้เยอะกว่ากันนะครับ
มา พี่เซียนอยู่แล้วโอ๊ตพี่เซียนอยู่แล้วแกไม่ต้องมาแข่ง
ผมเรียนกับพี่ครับก็ผมจะไม่พูดเยอะนะครับรอ
no จ้ะ no จ้ะน่าจะได้กี่ตัวมิกกี้เมาส์นะทุกคน
ดูนะครับ10 เหรียญนะครับ 10เหรียญ
เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเลย10 เหรียญ10 ตัวไปเลยอ่ะ ไปเริ่ม เหรียญที่หนึ่งนะ
นอนใกล้ๆมุมตู้อ่ะใกล้ๆมุมตู้อ่ะ ตอนที่นอน ฟ้านอนข้างมุมตู้
โอ้โหทุกคนครับมันร่วงครับ ร่วงสอง
จะได้ไหม มาทุกคนเหรียญที่สองนะครับ
รอดูครับพี่บิวผมขอไม่พูดเยอะนะครับ
รอดูรอดู รอดู นี่ ทุกคน
ตอนนี้เราเหลือกี่เหรียญแล้ว
ผม เราเหลือ8 เหรียญนะทุกคน8 เหรียญนี้ต้องได้สักตัวนะมาไปต่อ ต้อง ได้
ทุกคนครับผมว่าตอนนี้อาการเริ่มไม่ดีแล้วนะครับ
นี่ทุกคนได้แน่ตัวนี้
เชี่ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองตัวสองตัว
โอ้ย
ทุกคน มันใกล้แล้วครับทุกคน
คืออะไร
อีกรอบนึง
อีกรอบนึง
แค่สะกิดแค่สะกิด
ทุกคนแค่สะกิดผมได้เลยไอโอ๊ตมาพี่จะได้แล้วนะครับผมจะแพ้แล้ว
เชี่ยตัวนี้ตัวนึงครับทุกคน ไม่ได้ทุกตัวเลย
โอ้ยมันจะได้ไหมอ่ะทุกคนผมกลัวไม่ได้อ่ะ
โคตรโง่ โคตรโง่เลย
ทุกคนตอนนี้เหลือ2 3 4 5 6ต้องได้อ่ะทุกคนมันต้องได้จริงๆ เชื่อผมเชื่อผม
ไม่ได้น่าขึ้นเลย
ไป พลิกไปพลิกมา
ตอนนี้ผมเหลือแค่4 เหรียญครับพี่ดู
เหลือเท่ากันโอ๊ตมา ไป ต้องหมุนก่อนนะทุกคนทำได้อะมันต้องได้เพื่อทุกคนผมทำได้
เนี่ยทุกคนผมไม่ได้เลยตอนนี้ไม่มีวี่แววว่าจะได้ด้วยนะครับ
ไป
พี่ผมว่าเราเปลี่ยนตู้
ไม่
พี่ผมว่าเราเปลี่ยนตู้
เราต้องไม่ย่อท้อนะทุกคนเพราะว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นนะครับทุกคน
ความสะกิด ทุกคน
เราต้องพยายามให้เต็มที่
มันไม่ได้เลยครับทุกคน
ต้อง สู้ให้เต็มที่เต็มกำลังของเรานะครับ ได้แน่ตัวนี้ได้แน่ ไป
สวย
คีบอะไรก่อน2 เหรียญสุดท้ายโอ๊ตเหรียญเท่าไหร่
ไม่มีสักเหรียญ
ไอโอ๊ตหมดไอโอ๊ตแพ้แล้วนะทุกคนตอนนี้ผมมีเปอร์เซ็นต์ไป
ขึ้นไม่ขึ้นเลยอ่ะทุกคน
เชี่ย เหรียญสุดท้ายไป
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
มันไม่ได้ต้องคีบคอมันอ่ะ เย้ ได้มาแล้วได้มาจากไหนคะ
ลุงเขาให้มา
โอ้ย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 คุณนึกว่ามึงไปกดมาอยู่นะ คืออะไรก่อนคือไปขอเข้ามาทุกคนน่าสงสารว่าตัวเองมีตั้ง50เหรียญไม่พยายามมาเอาคูมะไหม
ได้
มาคูมะต้องได้แล้วนะเหลืออีกแค่9เหรียญนะมีหน้า
หนูถือให้พี่บิวทำให้
อ่ะมาทุกคน ในชีวิตผมเคยคีบได้แค่1ตัวแล้วก็ตัวเล็กๆอ่ะเนี่ยผมจะมาทำประวัติศาสตร์ให้ตัวเองนะครับแล้วก็จะแจกทุกคนไปเลยนะครับเหลือแค่9เหรียญตัดสินนะทุกคน
สีชมพู
เอาเจียมพูเหรอ ได้ เทคนิคมันคือเราต้องคีบ ตรงหัวมันปะที่เขาบอกอ่ะ
ใช่
แต่มันหัวมันไม่ได้อ่ะหนูเฮ้ยจะหมดเวลาแล้วมีหน้า เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อต้องกดลงเหรอกดคีบแค่ครั้งเดียวค่ะเมื่อกี้มันยังไม่คีบสักนิดเลย
มันเป็นยังไงแล้วแก วึบ
มันวึบแล้วก็มานี่คนมาตู้นี้ดีกว่ามา8เหรียญ
เอาหัวดูข้างๆพี่บิว
ฮึบ
เราเหลือกี่เหรียญแล้วครับพี่บิว
เหลือ7เหรียญนี่
เมื่อกี้โอ๊ตแปบมา2เหรียญนะครับ
ได้ไหม
ไม่ได้อะไรสักตัวนึงเลย
มา เราต้องเอาคูมาให้ได้อ่ะ ฮึบ ล้น
มาแล้ว
ล้น
ขอลองขอลอง
กดยาว เฮ้ย
ขอลองขอลอง
มามีหน้า อุ้ย อุ้ย
หนัก หนักกว่าเดิม
มา
เพื่อทุกคนเราทำได้นะครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย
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 เฮ้ย อุ้ยสุดท้ายแล้วนะ
เหรียญสุดท้าย สุดท้ายแล้วจริงๆนะครับทุกคน
สุดท้ายแล้วอะ เอาอะไรอะจะเอาตัวไหนอะ อยากได้อันนี้ให้ทุกคนอะคุมะเนี่ยมา มีหน้าถือไว้ ไป ทุกคน หมดแล้วอ่ะทุกคน500 บาท ทุกคน ผมจะให้ทุกคนนะครับให้ทุกคนคอมเมนต์มานะครับใครอยากได้ตุ๊กตาตัวนี้ราคา500 บาทนะทุกคนนะครับคอมเมนต์มาแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วกดฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับนี่วันนี้ผมมาคีบตุ๊กตาเพื่อทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับบ๊ายบาย